เพชรจักจั่นชอบแล้วครับ
เพชรจักจั่นวันนี้ร้อยเท่าไหร่ร้อยสิบแปดพอเช้ามาเกินไปแล้ว
เกินเก้า
จุดเก้าผ่านเลยนะซ้อมอยู่สอสมัยนะกี่วันนะ
ซ้อมก็เกือบเกือบเดือนนะ
เกือบเกือบเดือนของเรานี่ฝีมือ
ครับ
เห็นไหมล่ะทูมอโร่เขาเป็นยังไง
ก็ฝีมือนะครับ
ฝีมือเหมือนกันว่าเช้าใครใครสูงกว่าถ่ายรูป
ผมในรอยกว่านิดนึง
ลอยกว่าได้เปรียบคือได้ลอยกว่านิดนึงอ่าเราสูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบสองครับ
น้ำหนักของเราไปปล่อยเท่าไหร่
ปล่อยไอ้ห้าสิบแปด
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
ยี่สิบ
ผลงานล่าสุดชกไว้ที่
อ้อมน้อยครับ
วันนั้นพลิกชนะใคร
ไอ้ชนะเพชรแสนคม
เพชรแสนคม อ่า วันนั้นร้อยเท่าไหร่ที่อ้อมน้อย
ร้อยยี่สิบ
วันนั้นมันกลางวันนะนะและก่อนหน้านั้นอีกไฟเป็นไง
ก่อนหน้านั้นชนะดีที
ที่อ้อมน้อย
อ้อมน้อย
วันนั้นร้อยเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบเหมือนกัน
ก็คือวันร้อยยี่สิบอีกไฟจะเป็นไงผลงาน ก่อนหน้านั้น
อีกก่อนนะก่อนหน้าก็แพ้ที่แสนคม
ไม่แพ้คมแล้วก็มาเดี๋ยวนะเขายึดกันแล้วกลับมาแก้มือได้สำเร็จนะสองพร้อมหลังนี่ถือว่าชกไว้ติดตามมาก เขามีอะไรบ้างทูมอโร่ที่เห็น
ก็ แข้งซ้ายครับแข้งซ้ายหนัก
เห็นซ้ายของเรา ของเขาซ้ายของเราขวาหรือซ้าย
ซ้ายเหมือนกัน
ซ้ายซ้ายชนซ้ายนะคือง่ายๆก็คือต้องชิงจังหวะนะร่างกายวันนี้เป็นไงบ้าง
ร้อยเปอร์เซ็นต์
น่าจะดีกว่าอ้อมน้อยวันนั้นไหม
ดีกว่า
ดีกว่านะอ่ะเราคนจากจังหวัด
จังหวัดศรีสะเกษครับ
อ่ะฝากแฟนคลับเชียร์หน่อยวันนี้
ฝากแฟนคลับทุกคนเชียร์ด้วยครับคืนนี้เต็มที่
กูเองนะโอเคขอโชคดีน้องชาย
นี่ครับทูมโรอีกลุ่มคาเดมี่ครับ
ทูมโร่วันนี้ร้อยสิบแปดเช้ามาเกินไปปอนด์หนึ่ง
มาเกินปอนด์หนึ่งครับ
ซ้อมอยู่ที่
เกียรติทรงฤทธิ์ครับ
กี่วันได้ซ้อมมา
สองอาทิตย์ครับไฟนี้
สองอาทิตย์เราเป็นมวยสไตล์
มวยซ้ายครับเตะซ้าย
ซ้ายกับซ้ายวันนี้เจอกันสูสีเมื่อเช้าถ่ายรูปเป็นไงบ้างใครยาวกว่า
เขาน่ายาวกว่านิดนึงครับ
ร้อยกว่านิดนึง
ครับ
ล่าสุดเราชกไว้ที่
กองทัพอากาศครับ
เป็นไงวันนั้นร้อยเท่าไหร่
ร้อยสิบแปดเนี่ย
เอาเวทนี้เลยนะ
ครับ
วันนั้นเบียดมากนะไม่น่าจะแพ้แต่ว่ากรรมการให้ผ่านวันนี้เจอกับเพชรจักจั่นไม่เคยชกมานะ
ไม่เคยครับ
เห็นก็ไม่เขามีอะไรบ้างเพชรจักจั่น
มวยคล้ายๆครับเตะซ้ายเหมือนกัน
คล้ายๆกันนะและก่อนนั้นให้สองไฟเป็นไงบ้างผลงานเรา
แพ้เพชรทองคำล่าสุดชนะซันเดย์ครับ
อันนี้ไม่มีปัญหานะร่างกายร่างกายพร้อมปึ๊ก
ความ
อ่ะลูกหลานจากจังหวัด
บึงกาฬครับผม
ฝากแฟนคลับเชียร์นะครับ
ก็วันนี้เป็นกำลังใจให้ผมเต็มที่ครับ
โอเคขอบคุณมากน้องชายสวัสดีครับ
ครับ